ถ้าเท้าความย้อนกลับไปสัก 3-5 ปีเนี่ยเราก็มีมาตรการดูแลเรื่องของความปลอดภัยในการสัญจรหรือยวดยานพาหนะเนี่ยหลากหลายประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเข็มขัดนิรภัยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แต่เดิม เราเข็มขัดคู่หน้า
ค่ะ
ตำรวจไม่จับ ตอนนี้คนหลังไม่คาดโดนจับปรับนะฮะจับปรับไม่ใช่มาจับจำคุกนะจับปรับ
ใช่แล้วค่ะ
เปรียบเทียบปรับแล้วก็อัปเกรดมาถึงตอนการใส่หมวกกันน็อกซึ่งใส่หมวกกันน็อกจริงๆมันก็ต้องทุกคนแหละ
ใช่แล้วค่ะ
แต่คราวนี้เองครับจับปรับหนักนี่คือเป็นแคมเปญนะฮะไม่ใส่หมวกกันน็อกรัฐบาลเดินหน้าเต็มสูบเป้าหมายครับการลดอุบัติเหตุให้ได้ 100% หลังพบนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 17,000 รายต่อปีครับ นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยข้อมูลว่ารัฐบาลเองเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความปลอดภัยทางถนนโดยเฉพาะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถจักรยานยนต์เป็นสาเหตุสำคัญเลยครับที่บาดเจ็บล้มตายซึ่งถ้าฟังรายงานจากกรมควบคุมโรคเองก็วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนตั้งเท้าความไว้ตั้งแต่ปี 63 ถึงปี 67 นี่แหละครับที่ผมว่าทำไมชอบย้อนจัง
ค่ะ ค่ะ
คือตัวเลขเนี่ยมันสามารถบ่งบอกพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือคนใช้รถใช้ถนนได้ครับ ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตรวมย้อนไป 5 ปีเนี่ยฟังแล้วจะตกใจนะฮะ 87,142 ราย เฉลี่ยปีละ 17,000 กว่าๆพบว่า 80% เลย มันเกิน 50 เลยก็น่าเกลียดละ
ค่ะ
ของผู้เสียชีวิต มันเกี่ยวกับจักรยานยนต์โดยเฉพาะข้อมูลในปี 67 พบผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน 17,477 ราย ส่วนใหญ่เชื่อไหมท่านผู้ชมจะตกใจนะใน 17,000 เนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตจากมอเตอร์ไซค์เนี่ย 14,000 เศษหรือมีผู้เสียรถจักรยานยนต์ฟังยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่
ค่ะ
3 รายในทุกชั่วโมง
ใช่